พี่น้องคนอีสานระวังมีคนเสียชีวิตจากโรคแอนแทรกซ์ซึ่งคนก็น่าจะได้ฟังข่าวไปแล้วล่ะหมอแพทย์สรุปสั้นๆไอเชื้อโรคแอนแทรกซ์มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Bacillus anthracis เนาะเชื้อตัวนี้รับจากการกินหรือการสัมผัสสัตว์ที่เป็นงัวควายแพะแกะที่ติดโรคนะที่ติดโรคนะแล้วงัวควายแพะแกะมันติดโรคมาจากการสัมผัสเชื้อตัวนี้ที่มันอยู่ในดินหินหญ้าต่างๆอย่างจังซี่นะในสิ่งแวดล้อมกินเข้าไปสัตว์ติดเชื้อคนไปสัมผัสสัตว์ที่ติดเชื้อคนจะเป็นโรคสัมผัสทางใดได้แน่สัมผัสทางที่หนึ่งคือผิวหนังเฮาไปบายไปซูนมันเนี่ยสัมผัสทางผิวหนังก็ติดโรคได้สังเกตที่เคสที่เสียชีวิตอะค่ะเคสที่เสียชีวิตจะมีแผลที่มือใช่ไหมอันนี้เขาเรียก black eschar ก็คือเป็นลักษณะของโรคแอนแทรกซ์ที่เป็นแผลดำๆอยู่ตรงเนี้ยนะคะหลังจากสัมผัสก็จะมีแผลแบบนี้ได้สำหรับคนสัมผัสสองสัมผัสจากการสูดดมสปอร์สูดดมฝุ่นละอองของเชื้อโรคเนี่ยที่มันอยู่ในรูปของสปอร์เข้ามาในปอดมันก็จะเป็นการติดเชื้อในปอดอาจจะมีเลือดออกในปอดปอดอักเสบติดเชื้อทั้งร่างกายอันตรายรุนแรงถึงชีวิตได้หรืออันที่สามก็คือเกิดจากการกินโดยเฉพาะคนกินเนื้อสัตว์ที่เป็นโรคอ่ะดิบๆบ่ได้ผ่านความร้อนโรคมันยังไม่ตายเชื้อมันยังไม่ตายเข้ามาในร่างกายมันก็จะเกิดลำไส้อักเสบเกิดเลือดออกในทางเดินอาหารแบบนี้เป็นต้นนี่คืออาการที่นี่ไผเสี่ยงกับคนที่ไปกินสัตว์ดิบโดยเฉพาะสัตว์ตายคนที่ไปสัมผัสสัตว์ตายผิดปกติคนที่มีหน้าที่ชำแหละสัตว์นะแม่หรือคนที่ทำงานสัตวบาลสัตวแพทย์ต่างๆคนที่มีกลุ่มเสี่ยงทางแบบนี้ก็สังเกตตัวเองว่ามีอาการอย่างที่หมอแพทย์บอกบ่มีผื่นมีจุดดำๆบ่หลังจากสัมผัสสัตว์เนาะหรือว่ามีเจ็บท้องปวดท้องเลือดออกกระเพาะบ่หรือมีอาการทั้งปอดหายใจปอดอักเสบต่างๆบ่เนาะอ่ะถ้าสมมติมีอาการปุ๊บก็ไปโรงพยาบาลทันทีการรักษาหายนะคะถ้าไปทันนะการรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดไปทันก็หายได้โรคนี้วินิจฉัยยากต้องต้องขึ้นอยู่กับประวัติคือการซักประวัติตรวจร่างกายและการวินิจฉัยก็คือการที่เอาน้ำเลือดน้ำหนองต่างๆน้ำต่อมน้ำเหลืองต่างๆเนี่ยเอาไปตรวจหาเชื้อโรคตัวนี้แหละคือ Bacillus anthracis เนี่ยคือคุณหมอที่ไปย้อมมาเขาไปเจอวินิจฉัยเสร็จก็รักษาได้เลยแบบนี้เป็นต้นเนาะฟังมาถึงตรงนี้บ่ต้องตื่นตระหนกตกใจบ่แม่นวัวทุกโตที่อยู่อีสานบ้านเฮาสิเป็นโรคแอนแทรกซ์พี่น้องบ่แม่นวัวที่ป่วยเท่านั้นและถ้าเกิดว่าเฮากินสุกไม่เป็นอะไรวิธีป้องกันเลยค่ะฟังมาถึงตรงนี้หนึ่งให้กินสุกต้มให้สุกต้มหกสิบองศานานสามสิบนาทีหรือถ้าร้อยองศาตายทันทีเลยจบเนาะสองล้างมือบ่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันติดทางการสัมผัสได้เฮาก็ล้างมือด้วยสบู่เป็นเวลานานเพียงพอมันก็สามารถทำให้เชื้อนี่ออกไปได้และการที่สามก็คือถ้าเจ้าอยู่ในอาชีพกลุ่มเสี่ยงที่หมอแพทย์บอกไปว่าหันก็ฉีดวัคซีนแค่นั้นเองค่ะบ่ต้องตื่นตระหนกตกใจโรคนี้เป็นโรคที่มีมานานแล้วบ่เป็นโรคอุบัติใหม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะไผอยู่จังหวัดใดบ้านเฮาพิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ